ก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่องเล่น Panasonic นะครับ อันนี้คือรีโมท นะครับ ก็ เปิดนะครับ เดี๋ยวลองดู CD นะครับ ลองดู CD ว่าอ่านไหม ปั๊บ ดู CD นะครับว่า CD อ่านหรือเปล่า CD อ่านนะครับ CD อ่าน คืออะไร Volume CD อ่านนะครับ CD นะครับ CD อ่าน แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตรงนี้นี่ไอตัวตุ่มๆเนี่ย มันหายไปนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ มันหายไป นะครับไอตัวตุ่มๆนะครับ นอกนั้นก็มีครบนะครับ ยกเว้นในตรงตัว CD นะครับ CD อ่านนะครับ CD อ่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผ่น MD นะครับ เดี๋ยวผมหาแผ่น MD ก่อน นี่ใช้ได้ป่ะนะ ไม่เอามาจากไอ ไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะ ไม่รู้เป็นแผ่น MD มันติดมาจากไอตัว ไอเครื่องเล่น MD ตัวพกพานะครับ อ๋อ เดี๋ยวมันต้อง ไป MD เนาะ เดี๋ยวต้องเราก็นี่นะครับ เป็น MD เรากดเป็น MD นะ ดูซิว่า MD มันจะเล่นไหมนะครับ แล้วก็มีสายไฟให้4ชุดนะครับ สายไฟลำโพงนะครับ ต่อลำโพง 4ชุดนี่นะครับ สายไฟ4ชุด เนี่ยทั้งหมด4ชุดนะครับ ที่เป็นสายลำโพงนะครับ พูดปิดสายลำโพง4ชุดนะครับ เล่นหรือเปล่า เหมือน MD น่าจะไม่เล่นนะมั้งเนี่ย อันนี้ disk error นะครับ มันขึ้นว่า disk error ดูใหม่สิ ใส่เข้าไปใหม่ มันจะเล่นไหม นะครับ ลองดู ไฟด้านข้างติดครบนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ สงสัยน่าจะไม่เล่นล่ะผมว่า เดี๋ยวเราไปดูสภาพนะครับ มันก็จะมีรอยบ้างนะครับ ให้ดูก่อน นี่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะมีรอยเนี่ย เหมือนรอยเขาเป็นรอยแบบว่า ของเขาเนี่ยแหละครับ มันทับกันมาเนี่ย เห็นไหมครับ ด้านบน แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีรอยเปื้อน รอยเปื้อนนะครับ พยายามให้เห็นนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านข้างเห็นไหมครับ คือด้านข้าง นะครับ ก็เอาไปเช็ดทำความสะอาดหรืออะไรกันเอาเองนะครับ มาดูด้านนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ ด้านนี้ก็มีสกปรกเนี่ยเป็นรอยสกปรก รอยเหมือนรอยดำๆเนี่ยนะครับ ก็ ลองไปนี่กันเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูซิว่า MD มัน เล่นไหมสายเสยครบนะครับ เนี่ย ก็มีสายต่อครบนะครับ สายแพร ครบหมดนะครับ สายแพรครบไม่มีลำโพง นะครับ Disc Error นะครับ น่าจะใช้ไม่ได้นะครับ MD ตีเป็นใช้ไม่ได้นะครับ นอกนั้นก็ ปกตินะครับ ที่ลองก็ประมาณนี้นะครับ